ค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน เช้าบ่ายวันที่ 26 กันยายน 2567 นะคะทุกท่าน วันพฤหัสบดีเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันก็มีเข้าไม่หลุดเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 25 ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะพี่น้องช่วงนี้หลุดติดต่อกันพี่น้องหยุดก่อนเด้อค่ะหลุดหลายมือแล้วพี่น้อง2 มือ 3 มือแล้วนะคะ ทุกคนหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะค่อยมาตามใหม่จ้า สำหรับวันที่ 25 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 มา 16630 พี่น้องหลุดมิดจับพี่น้องมือนี่ บทสลับกันเลยนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็ยังไม่เข้านะคะ ทุกคนค่ะ เด่นรอบบ่ายจะให้ 6 และ 5 มา 77303 เอาคักๆพี่น้องลุ้นคักๆไปลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่ 26 ใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดก่อนนะพี่น้องมันหลุดหลายแล้วค่ะช่วงนี้ก็หลุดแบบ ทุกหุ้นก็ว่าได้นะคะ ทุกคนค่ะ พักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนมาดูต่อวันที่ 26 นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันที่ 26 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 5 และ 4 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 59 58 50 55 51 56 45 49 48 40 46 43 เด่นแล้วบ่ายค่ะทุกท่านอยู่ที่ 9 และ 8 95 94 90 97 93 98 8นะคะ 85 84 80 83 87 81ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 5 4 9 8 5 9 5 8 4 5 4 9 4 8 9กับ8รอบบ่าย 9 5 9 4 9 8 8ค่ะ 8 5 8 4นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ4คู่นะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55สำหรับ5กับ0นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันค่ะเรามาดูค่ะ5นะคะทุกคน5550เด่นแยกอยู่ที่5และ4เนาะค่ะติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน4ค่ะ4540ติดคู่ตัวเด่น4554 9กับ8รอบบ่ายและ5กับ0เป็น9590ติดคู่ตัวเด่น95 59 8ค่ะ8580ติดคู่ตัวเด่น8558นะคะทุกท่าน เป็นจังใดแน่พี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ให้ตามเด้อค่ะพี่น้องบ่ให้มาบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อสถิติกะมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดทุกมือค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่26กันยายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ